จะหวานหรือไม่ส่อง5คู่พระนางสุดฮอตมีข่าวลือประกบคู่กันในซีรีส์จีนเรื่องใหม่แต่ละคู่น่าสนใจมากๆบางคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วด้วยจะมีคู่ไหนและมีซีรีส์เรื่องอะไรบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ คู่ที่ 1 อ่าวลุยเผิงและไต้ลู่หวา มีข่าวลือออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนค่ะกับซีรีส์เรื่องอีเตียนห้าวหรันชีที่จะ on air ทางแพลตฟอร์ม iQIYI จำนวน 40 ตอน และมี plan จะเปิดกล้องในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ ได้มีข่าวลือออกมาว่าพระเอกหนุ่มจะเป็นหนุ่มอ่าวลุยเผิงมาประกบคู่กับนางเอกสาวไต้ลู่หวา ซึ่งคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในเรื่องตำนานรักสวรรค์จันทราแต่ว่าไม่ได้คู่กันค่ะ แต่เวลาที่เข้าซีนด้วยกันทีไรก็มีเคมีที่น่าสนใจไม่น้อย ซึ่งงานนี้จะมีโอกาสได้เล่นคู่กันไหมก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ คู่ที่ 2 จ้าวลู่ซือและติงอวี่ซี มีข่าวลือว่าจะได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งสำหรับ 2 พระนางจ้าวลู่ซือและติงอวี่ซี ในซีรีส์เรื่อง The Rebirth of the Magician Empress of Maternity Lineage หรือนางพญาถารบทางแพลตฟอร์ม WeTV ที่มีข่าวลือเรื่องนักแสดงนำไม่ซ้ำกันแต่ละวัน แต่ล่าสุดรายชื่อข่าวลือนักแสดงนำตกมาอยู่ที่ทั้งคู่ ซึ่งสองคนนี้เคยประกบคู่กันมาแล้วค่ะ ในซีรีส์เรื่องข้านี่แหละองค์หญิง 3 แถมก่อนหน้านี้ก็ยังมีรายงานว่าทางซีรีส์ได้ติดต่อจ้าวลู่ซือไปแล้วด้วย ส่วนทางด้านติงอวี่ซีนั้นยังไม่ได้มีการยืนยันใดๆ แต่จะมีโอกาสได้กลับมาคู่กันอีกรอบหรือไม่ก็ต้องเอาใจช่วยกันสุดๆค่ะ คู่ที่ 3 จางหลิงเฮ่อและหวังชูหราน คู่พระนางสวยหล่อฟ้าประทานที่คนดูนั้นอยากให้เป็นจริงมากที่สุด ก็ต้องเป็นหนุ่มจางหลิงเฮ่อและสาวหวังชูหราน จากข่าวลือซีรีส์เรื่องเจ้ออีเมียว เป็นซีรีส์แนวยุคสาธารณรัฐทางช่อง iQIYI ที่ทั้งคู่นั้นถูกวางเป็นนักแสดงนำที่อาจจะได้มาประกบคู่กันในเรื่องนี้ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่แฟนๆนั้นก็ลุ้นกันอย่างหนักค่ะ เพราะเคยเห็นเคมีของทั้งสองคนหลังออกงานด้วยกันมาแล้ว ในตอนนั้นยืนข้างกันเคมีก็แตกแตนสุดๆ แถมเรื่องนี้จะเปิดกล้องในเดือนมิถุนายนนี้แล้วด้วย จะใช้คู่นี้หรือไม่มารอลุ้นกันได้เลยค่ะ คู่ที่ 4 เถียนเจียรุ่ยและเฉินตู้หลิง อีก 2 คู่พระนางที่มีข่าวลือว่าจะได้ประกบคู่กันในซีรีส์เรื่อง Inferno of Wing ที่กำกับโดยกัวจิ้งหมิง ซึ่งโอกาสนี้เป็นไปได้สูงมากทีเดียว เพราะเถียนเจียรุ่ยเป็นเด็กในสังกัดของกัวจิ้งหมิงอยู่แล้ว ส่วนเฉินตู้หลิงก็ร่วมงานในซีรีส์ของกัวจิ้งหมิงในตอนนี้ก็3เรื่องแล้วเหมือนกัน แถมยังเจอกับเถียนเจียรุ่ยทั้ง3เรื่องเลยอีกด้วยค่ะ แม้จะไม่ได้คู่กันสักเรื่อง แต่ในเรื่องห้วงฝันหวนคืนที่ผ่านมา ในบทบาทของนางเอกและพระรองนั้นก็เคมีดีงามสุดๆ งานนี้จะได้คู่กันสักทีในเรื่องนี้ไหม ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ คู่ที่ 5 เติ้งเหว่ยและจีจิงอี เป็นอีกคู่ที่หลายคนอยากให้เป็นจริงสุดๆค่ะ หลังมีข่าวลือว่าจะได้คู่กันในซีรีส์ประวัติศาสตร์ The Day of Seclusion and Love ซึ่งเรื่องนี้ก็มีลือนักแสดงนำอยู่หลายคนเหมือนกันค่ะ แต่ล่าสุดนักแสดงนำชายถูกคอนเฟิร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าเป็นพระเอกหนุ่มเติ้งเหว่ยส่วนนักแสดงนำหญิงยังไม่ได้มีการยืนยันแต่อย่างใด แต่ข่าวลือที่ถูกพูดถึงตอนนี้ก็คือนางเอกสาวจีจิงอี แต่เสี่ยวจีคนสวยจะคอนเฟิร์มเรื่องนี้คู่กับหนุ่มเติ้งเหว่ยหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ